ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาตัว Kawasaki TD สิบแปด มาแนะนำนะครับ คือตัวเนี้ยมันเป็นไฮไลท์เราเก็บไว้พักใหญ่แล้วนะครับ ผมเพิ่งจะมาทำนะ นะครับ ใหม่มากเลย คือตัวเนี้ยสภาพ สภาพใหม่เลยแหละ ใหม่เลยแหละนะครับ ดูจากแกนเพลาอะไรพวกนี้คือตอนเนี้ยที่ผมถอดออกมานี่ก็คือว่าเราเสริมบูชให้ไปใหม่นะครับ คือเมื่อกี้ test เครื่องหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันสั่น แล้วก็เสริม bush เข้าไปเพิ่ม เพื่อให้มันนิ่งนิ่งลงนะครับ แล้วก็ เสริมประกับให้นะครับ ตัวนี้ใหม่เลยนะฮะ ถ้าใครที่ชื่นชอบเครื่องตัดหญ้า สภาพดีๆ แล้วก็ ใหม่ๆอ่ะตัวคาวาตัวเนี้ย ผมว่าไม่ไม่ผิดหวังนะ เดี๋ยวใส่หัวเกียร์ก่อน วิธีการใส่หัวเกียร์ก็หมุนหมุนหาล็อกมันก่อนให้มันเข้าเฟืองก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตัวมันนะครับ ตัวมันสวยมากเลย ตัวมันจะสวยมาก ตอนนี้ผมแก้เรื่องกับหัวเกียร์ให้นิดเดียว แล้วก็ <coughs> ตำหนิที่มาเนี่ยมีแค่บางหญ้าแตกอะ ที่เหลือเราทำให้หมดละ ก็ว่าจะเอ๊ะจะแถมบางหญ้าแตกอย่างนี้ไปดีไหมเนาะคลาสสิกดิ น็อตหัวเกียร์ก็ให้ใหม่หมดเลย ครับจะได้ใหม่ครบเซตไปเลย อ่านี่นะเดี๋ยวดูตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวดูตัวเครื่อง แฮนด์ใหม่ เห็นไหมครับแฮนด์ใหม่คันเร่ง เป็นแว้นเลย นี่ใหม่ใหม่จริงๆครับ คือผมเคยทำไว้หลายคลิปนะว่าถ้าเล่นมือสองอ่ะพยายามสังเกตจากน็อตพวกนี้นะครับนี่เดิมญี่ปุ่นนะ ตัวนี้ผมไม่แกะเลย นะครับผมไม่แกะเลยดูน็อต ยังยังไม่ได้ผ่านการแกะนะครับถ้าพี่ซื้อไปนั่นหมายความว่าวันหน้าเนี่ยพี่จะเป็นคนแรกเลยในการแกะน็อตพวกนี้ ครับเราก็ทำแค่แค่ชุดน้ำมันนะครับ ของเดิมมันเป็นอีกแบบนึงเราก็จะเปลี่ยนเซตน้ำมันให้มันเป็นคาบูที่ทันสมัยขึ้นมันจะติดง่ายขึ้น แยกน้ำมันก่อน โชคขึ้น นี่ แน่นมากนะครับ ใหม่ด้วย สภาพใหม่เลยครับ ดูจากประกงประเก็นพวกนี้ใหม่กิ๊บเลย ดูน็อตนี่น็อตเสื้อนี่ใหม่กิ๊บเลย นะครับ ก็เลยไม่แกะแล้วนะครับ เปลี่ยนแค่ชุด ระบบการจ่ายน้ำมันใหม่ ง่ายๆลานดึงก็ไม่หนักนะครับ หมายความว่าผู้สูงวัยก็ดึงได้สบายๆ น้ำหนักก็เบา น้ำหนักเบาครับสี่โลกว่า ตรงนี้เอียงนะออกนะครับ เพราะว่าฝามีรูนะฮะฝามีรูระบายอากาศนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้ทำให้ต้องเอียงอยู่แล้ว เพราะคอมันเชิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ตั้งใจจะจะขายราคาสามพันสามพันสี่รวมส่งนะครับ ใหม่ไม่ต้องไปลุ้นว่า มันจะเสียนะครับ ไปอีกนานเลยแหละ หลายปีเลยแหละ ใช้งานน้อยมากเลย อ่ะเอาสามพันสี่รวมส่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบคาวาซากินะ เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่ออายุการใช้งานสิบปีอยู่แล้วนะครับ แล้วเราได้สภาพอย่างนี้เนี่ยโห ไม่ต้องสืบเลยพี่เอสไปยาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเสริมบูทเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ ยังรู้สึกว่าสั่นอยู่นะ แต่เบาลงมากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเสริมท่อนหลังให้อีกสักสองตัวก็ นิ่งเลย นิ่งเลย โอเค สามพันสี่ร้อยรวมส่ง สวัสดีครับ